พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยเจ็ด จงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้พ้นจากความลำบาก จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนี้เถิด คือผู้ที่ทรงไถ่ไว้จากมือของคู่อริ และทรงรวบรวมเข้ามาจากแผ่นดินทั้งหลาย จากตะวันออกและจากตะวันตก จากเหนือและจากใต้ บางก็พเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดารในที่แห้งแล้ง หาไม่พบทางที่จะเข้านครซึ่งพอจะอาศัยได้ หิวโหยและกระหาย จิตใจพวกเขาก็อ่อนละอาอยู่ภายใน เมื่อมีความทุกข์ลำบาก เขาทั้งหลายก็ร้องทูลพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายไปในทางตรง จนเขามาถึงนครที่พอจะอาศัยได้ ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอม และผู้ที่หิว พระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี บ้างก็นั่งอยู่ในความมืดและเงามัจจุราช ถูกขังอยู่ด้วยความทุกข์ยากและติดตรวน เพราะพวกเขากบฏต่อพระวจนะของพระเจ้า และยามคำปรึกษาขององค์ผู้สูงสุด พระองค์ทรงทำให้ใจของเขาทั้งหลายถ่อมลงด้วยงานหนัก เขาสะดุดและไม่มีใครช่วย เมื่อมีความทุกข์ลำบาก เขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายออกมาจากความมืดและเงามัจจุราช และทรงหักโซ่ตรวนที่ล่ามตัวเขาให้ขาดสะบั้น ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงพังประตูทองสำริด และทรงตัดซี่ลูกกรงเหล็กเสีย บ้างก็เป็นคนโง่ เพราะทางแห่งการละเมิดของพวกเขา และเพราะความชั่วของพวกเขา พวกเขาต้องทนทุกข์ เขาทั้งหลายรังเกียจอาหารทุกชนิด และเข้าไปใกล้ประตูความตาย เมื่อมีความทุกข์ลำบาก เขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลาย และทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย และให้เขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาขอบพระคุณ และเล่าพระราชกิจของพระองค์ด้วยการร้องเพลงอย่างชื่นบาน บ้างก็ลงเรือไปในทะเล ทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่ เขาทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจของพระยาเวห์ คือการอัศจรรย์ต่างๆในที่น้ำลึก เพราะพระองค์ทรงบัญชาให้เกิดลมพายุ ซึ่งโหมให้คลื่นทะเลกำเริบ คนเหล่านั้นถูกซัดขึ้นไปสู่ท้องฟ้า และลงไปสู่ที่ลึก จิตใจของเขาฝ่อไปในเหตุร้ายของเขา เขาทั้งหลายถลาและโซเซไปอย่างคนเมา และหมดปัญญา เมื่อมีความทุกข์ลำบาก เขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงนำเขาออกจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงทำให้พายุสงบลง และคลื่นทะเลก็นิ่ง แล้วเขาทั้งหลายก็ยินดีเพราะมีความสงบ และพระองค์ทรงนำเขามาถึงเมืองท่าที่เขาปรารถนา ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย ให้เขาทั้งหลายยกย่องพระองค์ในการชุมนุมของประชาชน และสรรเสริญพระองค์ในที่ประชุมของผู้อาวุโส พระองค์ทรงเปลี่ยนแม่น้ำให้เป็นถิ่นทุรกันดาร น้ำพุให้เป็นดินแห้งผาก แผ่นดินที่มีผลดกให้เป็นที่ร้างเปล่าและเค็ม เพราะความชั่วร้ายของชาวแผ่นดินนั้น พระองค์ทรงเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำ แผ่นดินแห้งผากให้เป็นน้ำพุ และพระองค์ทรงให้คนหิวโหยอาศัยที่นั่น และพวกเขาสถาปนานครซึ่งพอจะอาศัยได้ เขาทั้งหลายหว่านนาและปลูกสวนองุ่น และได้ผลดกมาก พระองค์ทรงอวยพรเขาทั้งหลาย เขาจึงทวีผลมากยิ่ง และพระองค์มิได้ทรงให้สัตว์ของเขาลดจำนวนลง เมื่อเขาทั้งหลายถูกลดทอนจำนวนลงและถูกเหยียดให้ต่ำ โดยการบีบบังคับกับความยากลำบากและความทุกโศก พระองค์ทรงเทความดูหมิ่นลงบนเจ้านาย ทรงทำให้พวกเขาพเนจรไปในที่ร้างเปล่า ซึ่งไม่มีหนทาง แต่พระองค์ทรงยกคนขัดสนขึ้นจากความทุกข์ยาก และทรงทำให้ครัวเรือนของพวกเขามากอย่างฝูงแพะแกะ คนเที่ยงธรรมเห็นและยินดี และความโหดร้ายทั้งปวงก็ปิดปากของมัน ผู้ใดมีปัญญาก็ให้เขาฟังสิ่งเหล่านี้ ให้เขาพิจารณาถึงความรักมั่นคงของพระยาเวห์